สวัสดีครับพี่น้อง หมอยาฮากไม้ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ ย่างออกมานานะครับมาพ้อ ต้นไม้ต้นหนึ่ง นะครับซึ่งมีกาฝากที่เป็นกาฝากที่ตายพรายแล้วพี่น้อง เป็นต้นสัก นะครับแล้วก็มีกาฝากที่ตายพราย นะครับพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งต้นของเราซะก่อน นี่พี่น้อง ต้นสักทอง นะครับ แล้วก็กาฝากที่ตายพรายอยู่พุ่นพี่น้อง ตายพราย <laughs> ตายพรายเป็นแบบไหนทีตายพรายก็คือเราตายเองโดยที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง นะครับ อยู่ยอดสุดพี่น้องอยู่ยอดสุดแล้วก็อยู่ กิ่งที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกนั่นตะวันออก นะครับ พี่น้องอาจจะเลี้ยวบ่เห็น นี่ เดี๋ยวติดตามลงมาพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง กาฝากไม้สักทองที่ตายพราย ใบแล้วโลนหมด คือตายแล้ว นี่ พอดีมื้อนี้โอกาสดี มาพ้อพอดี พี่น้องต้องปีนขึ้นมาถ่ายเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> พุ่น ห่างจากพื้นประมาณ7 เมตร สูงเติบอยู่ ลำบากเติบสำหรับผู้เฒ่า พุ่น อยู่กลางทุ่งนา นะครับพี่น้อง เราตายพรายนี่ ในความเชื่อนะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าสมัยเก่าสมัยโบราณเพิ่นว่า กาฝากไม้สักทองนี่ เอาตามความเชื่อเอาเรื่องความเชื่อสำหรับผู้บ่มีความเชื่อก็ผ่านพี่น้อง เพิ่นว่าให้คุณวิเศษไปทางอำนาจราชศักดิ์ ตัวนี้ เสริมบารมี เสริมดวงเสริมตำแหน่งเสริมลาภยศ สำหรับผู้ที่มีไว้ครอบครองนะครับ ได้ไปแล้วทำพิธี นะครับ เข้าพิธี บ่ว่าที่เป็นพิธีพุทธาภิเษกหรือให้บุคคลที่เฮาฮักบุคคลที่เฮาเคารพนี่อธิษฐานจิตให้ นะครับพกติดตัวนะครับเชื่อว่า ให้คุณวิเศษไปทางอำนาจราชศักดิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนยศ เสริมฐานะเสริมบารมีของเจ้าของ นะครับ ผู้ใดเห็นก็ให้ความเคารพยำเกรงนะครับให้ความเป็นให้เมตตามหานิยม นะครับซอยเสริมฐานะซอยเสริม อำนาจราชศักดิ์ตำแหน่ง เพิ่นเชื่อว่าจังสันนะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่บ่มีความเชื่อก็บ่เป็นหยัง นะครับเบิ่งได้ก็ผ่านไป นะครับผมสำหรับผู้มีความเชื่อก็นี่คือ ของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับอีกรูปแบบหนึ่ง นอกเหนือจาก พวกคดไม้ต่างๆคดไม้ไผ่คดไม้ประดู่คดไม้พยุง นี่คือกาฝากไม้สักทองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตัดลงไปเบิ้งแล้วจังไปท้ายอยู่ข้างล่างที่หนึ่งนะพี่น้องมันสูง นี่พี่น้องตัดลงมาแล้ว ได้หัวบักใหญ่หนึ่ง คุณ สามารถเอาไปแกะเห็ดหยังก็ได้พี่น้องแกะเห็ดเตาแกะเห็ด พระศิวลีก็ได้ หัวใหญ่อยู่ยาวเกือบคืบหนึ่ง งามนำลักษณะพิเศษลักษณะงาม คือเตา นะครับพี่น้องนี่คือ เครื่องรางหรือของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อที่ให้คุณวิเศษไปทาง อำนาจราชศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะครับเป็นเมตตามหานิยมนำ เป็นที่รักใคร่ของ ผู้พบเห็น ของเจ้านายสำหรับ ผู้ที่ ต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะครับพี่น้อง เอาไปให้ครูบาอาจารย์ผู้เฮามีความเคารพรักอธิษฐานจิตให้หรือไม่ก็เข้างานพิธีพุทธาภิเษก หรือพิธีเถราภิเษก ทั้งที่พี่น้อง นะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่สละเวลามีค่าของมาเบิงนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ หมอยาฮากไม้คือเก่า นะครับโดยดีเสมอมากคือเก่า คลิปนี้ ลาพี่น้องซ้ำนี่เจอกันคลิปหน้าครับผมหมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง